โอ้โหสวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชมครับตอนนี้ ผมกำลังจะไปนานะครับไปเก็บเกี่ยวเกี่ยวข้าวอีกรอบนึง มีอะไรขึ้นเนี่ยเนี่ย
หันมามามันก็ไม่เห็นกันค่ะ
เอาเอาไปช่วยกันเกี่ยวข้าวอีกรอบนึง ต้องไปกองข้าว อ๋อลุยเลยท่านั้น เกี่ยวข้าวเชียงตุงนะครับ สำหรับบรรยากาศตอนนี้อยู่ประมาณเก้าโมงกว่าแล้วครับ ต้องการแดดร้อนๆถึงจะเกี่ยวข้าวสบายเลย โอเคเราไปเลยเท่านั้น โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่วงที่เก็บเก็บเกี่ยวแห่งเชียงตุงวันนี้นะครับท่าน วันนี้ก็ ท่านผู้ชมจะได้ไปช่วยผมเก็บเกี่ยวในนานะครับ โอ้อะไรงงอ่ะ สุดยอดนะครับแบบอากาศตอนนี้นะเก็บตังค์เพื่อจะไปขอสาว เก็บข้าวเก็บน้ำเก็บตังค์ นะครับ ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับผมสู้ต่อไปเยอะเลย สู้ไปนานๆนะครับ จนจะได้เจอความดี และก็ความแข็งแกร่งจากใจ <laughs> Harvest time in เชียงตุง ถึงเวลาที่เกี่ยวข้าว แล้วก็กองข้าวอีกรอบหนึ่ง ท่านผู้ชมได้เห็น กองข้าวเต็มไปหมดเลยในนา นี่ก็ตีข้าวอีกโอ้โห ไม่ง่ายจริงๆ สวัสดีตอนเช้านะครับก็สวัสดีอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ประมาณ เก้าโมงกว่าๆนะครับถึงเวลาที่เก็บเกี่ยวแห่งเชียงตุงนี่คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเมืองไทยนะฮะ พันธุ์ข้าวเนี่ยมาจากประเทศไทยเหมือนกัน แต่เราก็เรียกว่าข้าวเหนียวเมืองไทยเลย รถไถเล็กๆกำลังปาดเข้า เนี่ยแบบรถ รถเกี่ยวเกี่ยวข้าวเล็กๆนะครับเดินตามเลย ก็ซื้อมาจากประเทศไทยเหมือนกันนะราคาประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะ เจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นเนี่ย อ่าดูนะครับมีซุกมีถอยมีไป ยาวไปแล้วก็ถอย โหไม่ต้องถอยลากไปโอ้โห <laughs> โชว์ลีลาด้วยนะคนเกี่ยวข้าว อันนี้ต้องช่วยกันเกี่ยวทั้งวันน่ะ อ่าสุดยอดแล้วนะบรรยากาศตอนนี้นะข้าวก็ขายไม่ค่อยดีปีนี้นะไม่รู้ว่าเป็นอะไร ข้าวส่งออกต่างประเทศยังไม่ได้เลย อันนี้ทำกินอย่างเดียวนะข้าวเหนียวเนี่ยพอดีที่บ้านผมกินข้าวเหนียว เลยต้องปลูกข้าวเหนียวไว้เยอะๆอ่าไม่รู้ว่าสายพันธุ์นี้ประเทศประเทศไทยเรียกว่าข้าวอะไรที่นี่เรียกว่าข้าวเหนียวเมืองไทยเราซื้อมาจากประเทศไทยนะเพื่อจะเป็นเม็ดพันธุ์แบบนี้ เนี่ยข้างในเป็นนี่กลิ่นหอมมากนะข้าวนี้ แต่สู้ข้าวอะไรจำปาทองนะไม่ได้นะเนี่ยอันนี้ก็เพื่อกินอย่างเดียว ดำที่เก็บเกี่ยวแล้วก็จะมีประเพณี ถวายข้าวใหม่น้ำใหม่หรือว่าจะเอาข้าวไปถวายที่วัดแล้วก็ อ่า มีประเพณีกินกินเจ๊งและปีใหม่ อ่าปีใหม่ไทยใหญ่นะปีใหม่ไทยใหญ่คือกินข้าวใหม่น้ำใหม่ ข้าวใหม่ปลามันอย่างเนี้ย <laughs> โอ้โหข้าวที่นี่ผสมนะบางเม็ดก็จะสั้นกว่าบางเม็ดก็จะยาวกว่าเนี้ย ซื้อพันถุงข้าวที่นี่ประมาณ อ่าสองหมื่นห้านะครับสองหมื่นห้าประมาณห้าร้อยบาทถุงละเพื่อจะเป็น อ่าสายพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองไทย อืมสุดยอดนะบรรยากาศตอนเช้าแห่งนครเชียงตุงนะครับ แล้วค่อยค่อยๆ ดูผมนะครับผมจะช่วยอ่า ไอ้หนุ่มมันแงนเกี่ยวข้าวนะครับมาช่วยกันเก็บเกี่ยว เดี๋ยวก็ดูกองข้าวอีกรอบหนึ่ง พอดีนะครับใช้เวลาแค่สามชั่วโมงนะท่านผู้ชม แป๊บเร็วจบแล้ว ใช้รถเล็กๆไถ เกี่ยวไปเรื่อยๆ แต่ข้างๆต้องมีต้องช่างคนมาตัดข้างๆก่อนนะครับเกี่ยวข้างๆก่อนแล้วค่อยใช้ เครื่องเกี่ยวข้าวเล็กๆมาเกี่ยว เหนื่อยมากครับทำนาตุงต้องทนแล้วก็ทำนาเก่งด้วยนะ โอ้ โอ้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เรียบร้อยนะครับเก็บเกี่ยววันนี้นะครับเหนื่อยมากเลยเสร็จไปเรียบร้อย ไถคันเล็กๆ ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงกว่านะครับ เหนื่อย โอ้ เดี๋ยวก็มีเวลาว่างตอนตอนบ่ายนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน ก็กำลัง ตามหายูทูบเบอร์คนใหม่หรือเปล่าวันนี้มีโอกาสก็ ฮัลโหล เหนื่อยแสบตาด้วย โชคดีฝนไม่ตกวันนี้นะถ้าฝนตกยุ่ง เก็บไว้แบบนี้ก่อน โอเค ก็ขอบคุณมากมากครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจมา ตลอดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำนาอย่างเรานะครับ โอเคลุยต่อ